ตอนนี้เรามาติดตามเรื่องราวของนักล่าฝันนะครับกับคุณครูเป็ดมนชีพกันบ้างดีกว่าว่าล่าสุดที่ไปออดิชั่นมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างถูกต้องครับ
เป็นยังไงบ้าง
นี่เลยนะครับหลังจากที่ได้ฟังจุดเด่นของว่าที่นักล่าฝันตัวแทนจากแดนอีสานทั้งสี่คนนะครับโฟกัสคีป๊อปและก็แตงกวาจากปากของคณะกรรมการร็อกเกอร์รุ่นใหญ่อย่างพี่ปูแบล็คเฮดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก็เป็นคิวของอีกหนึ่ง commentator ในตำนานของบ้าน True เอ เอฟ อย่างคุณครูเป็ดมนชีพครับ จากการที่ได้ไปนั่งเก้าอี้คณะกรรมการนะครับรวมถึงการคัดตัวนะครับตัวแทนจากแดนอีสานทำให้ครูเป็ดได้เห็นภาพอะไรหลายๆอย่างรวมไปถึงศักยภาพของเหล่าคนมีฝันที่ตบเท้าเข้าร่วมออดิชั่นกันอย่างคับคั่งครับ
มีทั้งดีและไม่ดี ที่ดีจนกระทั่งเรามองว่า เราอยากได้คุณน่ะก็มี ที่มาขำๆก็มี ที่มาแล้วกรรมการตกใจก็มีนะครับคือมีหลายรูปแบบอันนี้ก็เป็นสีสันอันหนึ่งของของการคัดเลือก Academy Fantasia นะครับสำหรับสี่คนนะครับตัวแทนภาคอีสานเนี่ยก็เป็นชายสองหญิงสอง ผมไม่เจาะจงแล้วกันว่าว่าเป็นใครบางคนเขาเพิ่งมาได้เอาตอนออดิชั่นในภาคบ่ายที่เขาแสดงอะไรบางอย่างเข้าตากรรมการและกรรมการก็เลยเลือกเขา นะครับบางคน ก็เข้าตากรรมการตั้งแต่ห้องหนึ่งเลย คือเมื่อวานเลยผ่านออดิชั่น ในห้องหนึ่งทุกคนก็ชี้เลยบอกเฮ้ย คนนี้น่าจะเข้าไปรอบลึกๆบางคนเราเห็น ความพัฒนาของเขาที่เขาพยายามมานะครับหรือว่าบางคนเราก็เห็นบุคลิกที่ ที่ที่น่าสนใจของเขานะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ทุกคนเนี่ยประกอบด้วยความสามารถนะครับในสิ่งที่เราต้องการคือคือเราอยากได้คนที่มีความสามารถจริงๆไปขึ้นเวทีแล้วแล้วต้องสมกับค่าของเวทีว่าเนี่ยเราเลือกคนที่เก่งจริงๆไปขึ้นเป็นสิบสองคนสุดท้ายในอนาคตครับโอกาสยังเปิดอยู่วันเสาร์ที่สองเราไปเจอกันที่เชียงใหม่นะครับซึ่งรับสมัครวันเสาร์ที่สองแล้วก็มีกรรมการพิเศษมาร่วมด้วยก็คือพี่ก้องปิยะนะฮะ ส่วนใครที่กรุงเทพกรุงเทพนี่เราเปิดรับสมัครสองวันนะครับคือวันศุกร์ที่แปดและวันเสาร์ที่เก้านะฮะซึ่งกรรมการพิเศษก็จะมีพี่เจี๊ยบวัฒนามาเป็นกรรมการด้วยนะครับก็ขอเชิญชวนอย่าทิ้งโอกาสเตรียมตัวให้พร้อมแล้วมาเจอกันเชียงใหม่ก็ได้กรุงเทพก็ได้ครับ
ช่วงหน้าอ๋อเดี๋ยวก่อน <laughs> ก่อนที่จะช่วงหน้า
ช่วงนี้แหละครับ
<laughs> เตรียมตัวกันให้ดีนะคะ
ครับ
ไปภาคเหนือกันต่อค่ะที่โลตัสปางสวนแก้วจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ถูกต้อง ครับผม
วันที่สองแล้วก็กลับมากรุงเทพ
แล้วก็ ถูกต้องนะครับ แปด กับ เก้า พฤษภาคมนี้นะครับ ที่โรงภาพยนตร์ House อาร์ ซี เอ
เริ่มต้น on air จริงนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้ค่ะ
ถูกต้องอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราเบรกกันสักครู่นะครับ ช่วงหน้ากับ Inside Asia ครับ